เมื่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ท่านยุติปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นท่านต้องสละ ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านไม่รู้สึกอะไรเลย ในการประชุมครม.วันอังคารนี้เนี่ย พลเอกประวิตรมานั่งหัวโต๊ะ ท่านไม่ได้นั่งตรงข้างด้วยซ้ำนะ ที่นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยมันจะอยู่อีกแถวหนึ่งนะ ไม่ได้ด้านข้างด้านหน้าเพราะเป็นที่นั่งของรองนายกรัฐมนตรีและท่านก็ไม่ได้เป็นรองนายกรัฐมนตรี และท่านก็เป็นคนพูดหลักในที่ประชุมครม.และวันนี้เนี่ยนะครับท่านต้องไปผู้ฟังหลักในที่ประชุมครม.เนี่ย ท่านไม่รู้สึกรู้สาอะไรบ้าง แต่ที่สำคัญมันเป็นการบ่งบอกว่าท่านไม่รู้จักพอไม่รู้จักการปล่อยวางพลเอกประยุทธ์เหลืออย่างเดียว คือการตัดสินใจลาออก และก็วางมือ นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสง่างามเรื่องเดียวเท่านั้นที่พึงจะกระทำได้ อำนาจที่อยู่ในมือของพลเอกประวิตรก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ประชาชนก็ไม่สบายใจ มีความกังวล พลเอกประยุทธ์ยุติเป็นการชั่วคราวนั้น แน่นอนที่สุดนี่นะครับ ก็อธิบายชัดเจนว่าท่านหวังจะกลับมา ในคำวินิจฉัยที่เป็นคำตัดสิน จิตของท่าน นะครับ ท่านจะเลือกเส้นทางทรราชมากกว่าความสง่างาม
สำหรับความเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้ร้อนแรงนะครับเพราะว่าเป็นวันแรกที่พลเอกประยุทธ์นั้นไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในพฤตินัยของประเทศไทยนะครับขณะเดียวกันก็เป็นวันแรกที่พลเอกประวิตรนะครับเป็นรักษาการนายกแล้วก็เป็นนายกโดยพฤตินัยของประเทศไทยนะครับจับตามองกันมากว่าความเคลื่อนไหวทั้งหมดของพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรจะเป็นอย่างไรนะครับสิ่งที่คนจับตามากที่สุดวันอย่างแรกคือพลเอกประวิตรนะครับซึ่งจะนั่งหัวโต๊ะในการประชุมครม.นั้นจะปรากฏตัวในที่ประชุมต่างๆหรือไม่นะครับก็มีการปรากฏของพลเอกประวิตรนะครับแต่ว่า ไม่ได้เข้าในไม่ได้เข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับไปประชุมเรื่องอื่นนะครับดังนั้นก็ยังคงหลีกเลี่ยงการทำงานในทำเนียบรัฐบาลในส่วนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับไปประชุมเรื่องคณะกรรมการระบบการเตือนภัยพิบัติแห่งชาติซึ่งผมลืมเล่าไปว่าวันนี้พื้นที่นครนายกก็ น้ำท่วมหนักนะครับแต่ยังไม่เห็นการขยับของรัฐบาลแต่อย่างใดขณะเดียวกันท่าทีพลเอกประยุทธ์เป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าพลเอกประยุทธ์นะครับ ความเคลื่อนไหววันนี้ค่อนข้างพีคนะครับเพราะว่าได้มีการสื่อสารนะครับผ่านคุณทิพานันนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกที่เป็นโฆษกหน้าใหม่นะครับมาจากพลังประชารัฐออกมาบอกว่าพลเอกประยุทธ์พร้อมทำหน้าที่รัฐมนตรีนะครับคือจากเดิมนายกเนี่ยถูกศาลสั่งพักหน้าที่นะครับคุณทิพานันบอกว่าถึงถูกศาลสั่งพักหน้าที่นายกไม่เป็นไรพลเอกประยุทธ์ไม่ถอยนะครับพร้อมจะทำหน้าที่รัฐมนตรีกลาโหมซึ่งด้อยกว่านายกนะครับแล้วก็บอกต่อว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมายังพลเอกประยุทธ์นะครับยืนยันจะทำหน้าที่รัฐมนตรีกลาโหมแทนหน้าที่นายกรัฐมนตรี ต่อไปนะครับแล้วก็มีการตอบโต้พรรคเพื่อไทยกับคุณหมอชลน่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่มีการพูดว่าพลเอกประยุทธ์คือนายกเถื่อนนะครับรองโฆษกรัฐบาลคนใหม่ก็บอกว่าจริงๆคนที่เถื่อนเนี่ยนะครับคือ น่าจะเป็นฝั่งที่อยู่ดูไบนะครับมากกว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์นะครับซึ่งถูกศาล สั่งพักการปฏิบัติหน้าที่ไปนะครับดังนั้นก็ รองโฆษกรัฐบาลคนใหม่บอกว่าพรรคเพื่อไทยควรจะเรียกร้องให้คุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์กลับมายอมรับกระบวนการยุติธรรมนะครับคุณทักษิณคือนายกเถื่อนส่วนพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นนายกดีที่ยอมรับกระบวนการศาลนะครับขณะเดียวกันวันนี้มีข่าวซึ่งใครที่ได้ยินได้ฟังก็อดขำไม่ได้นะครับนั่นคือความเป็นจริงที่พลเอกประวิตรนะครับทำหน้าที่รักษาการนายกแทนพลเอกประยุทธ์นั้นดูเหมือนจะมีความพยายามสกัดดาวรุ่งหรือความพยายามจะรักษาน้ำใจไม่ให้พลเอกประยุทธ์จดจำได้ว่าตัวเองถูกสั่งพักทำหน้าที่นายกนะครับโฆษกของรัฐบาลคือคุณอนุชาออกมาประกาศว่าณเวลานี้ห้ามเรียกพลเอกประวิตรว่ารักษาการนายกอย่างเด็ดขาดพลเอกประวิตรเป็นรองนายกเท่านั้นเรียกคำว่ารักษาการนายกไม่ได้ต่อให้พลเอกประวิตรจะทำหน้าที่รักษาการนายกก็ตามนะครับนี่คือคำประกาศของคุณอนุชาว่าห้ามเรียกนะครับพลเอกประวิตรต้องถูกเรียกเป็นรองนายกเพราะเป็นคนรักษาราชการแทนดังนั้นไม่ต้องใช้คำว่ารักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างประหลาดนะครับเพราะว่าปากของประชาชนเขาจะเรียกใครนั้นก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ปากของโฆษกควรจะมาบอกปากประชาชนว่าจะเรียกใครอย่างไรนะครับก็ฟังเอาไว้แล้วกันว่าโฆษกไม่อยากให้เรียกพลเอกประวิตรซึ่งทำหน้าที่รักษาการนายกว่ารักษาการนายกโฆษกอยากให้เรียกว่ารองนายกเฉยๆเหตุผลเพราะอะไรก็เป็นอย่างที่โฆษกแถลงไปบรรยากาศที่ทำเนียบก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าเงียบเหงานะครับทีมพลเอกประวิตรไม่เข้ามาที่ทำเนียบนะครับใช้การประชุมเป็น video conference จากป่ารอยต่อแล้วการประชุมก็ห้ามสื่อเข้าถ่ายภาพด้วยนะครับมีเพียงภาพที่สื่อสารผ่านทีมสื่อของพลเอกประวิตรเองเท่านั้นพลเอกประวิตรเปิดเผยนะครับผ่านทีมงานว่ายังไม่มีกำหนดการเข้ามาทำงานในทำเนียบรัฐบาลแต่อย่างใดดังนั้นใครที่รอเห็นพลเอกประวิตรนะครับมีทีมงานออคอยประคับประคองเข้าตึกบัญชาการแบบที่พลเอกประยุทธ์ทำนั้นก็ยังไม่เห็นในสัปดาห์นี้ส่วนทีมพลเอกประยุทธ์ส่วนใหญ่ก็วันนี้ก็วงแตกนะครับกลับเข้าไปทำงานในหน่วยงานต้นสังกัดของตัวเองบางส่วนก็ work from home ไปนะครับขณะเดียวกันทีมพลเอกประวิตรมีการขยับอย่างไรบ้างคุณไพบูลย์นิติตะวันคนสนิทของพลเอกประวิตรซึ่งถือว่าเป็นนักการเมืองระดับตำนานนะครับเพราะว่าจริงๆคุณไพบูลย์สังกัดพรรคที่มีสสเพียงแค่หนึ่งคนในระบบที่เรียกพรรคปัดเศษดังนั้นความเป็นจริง คุณไพบูลย์สถานภาพทางการเมืองไม่ต่างกับคุณเต้มงคลกิจนะครับไม่ต่างกับคุณคทาวุฒิไม่ต่างกับนักการเมืองพรรคปัดเศษคนอื่นๆรวมทั้งหมอระวีแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือขณะที่นักการเมืองกลุ่มดังกล่าวต้องดิ้นรนแก้รัฐธรรมนูญการเลือกตั้งให้เป็นหารห้าร้อยเพื่อหวังเข้าสภา คุณไพบูลย์ยุบพรรคตัวเองจากนั้นอัปเกรดจากพรรคที่มีสสเพียงคนเดียวกลายเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ คุณธรรมนัสใช้เวลาสามปีกว่าจะได้เป็นเลขามีคนในสังกัดเกือบยี่สิบรายนะครับสามปีกว่าจะได้เป็นเลขาคุณไพบูลย์มีสสเพียงคนเดียวคือตัวเองยุบพรรคปุ๊บขึ้นเป็นรองหัวหน้าพรรคเลยดังนั้นแสดงถึงความเป็นคนสำคัญในมุมมองพรรคพลังประชารัฐนะครับมีการเผยแพร่หนังสือนะครับให้กับผู้สื่อข่าวที่รัฐสภานะครับเป็นหนังสือที่พูดว่าพลเอกประวิตรนั้นคือพี่ชายที่แสนดีนะครับเป็นคนที่มีความสามารถประสบการณ์แน่นบริหารประเทศได้ต่อเนื่องไร้ปัญหาอย่าหลงเชื่อคนที่ปลุกปั่นว่าพลเอกประวิตรหมดสภาพทำงานไม่ได้นะครับยืนยันว่าพลเอกประวิตรนั้นแจ๋วจริงๆนะครับให้ทุกคนมั่นใจกับการทำงานของพลเอกประวิตรแล้วก็มีการเปิดเผยนะครับว่าพลเอกประวิตรรักษาการนายกหลายครั้งแล้วนะครับพลเอกประวิตรคือคนที่มีความสามารถและประสบการณ์สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่คือหนังสือที่คุณไพบูลย์แจกนะครับซึ่งก็คงจะสร้างความปลื้มใจให้กับพลเอกประวิตรนะครับเพราะว่าการชมถึงขั้นบอกว่าพลเอกประวิตรคือคนที่มีประสบการณ์สูงสุดในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ในลักษณะนี้นะครับความเคลื่อนไหวทางการที่ต้องจับตามองคือพลเอกประวิตรณเวลานี้อำนาจเต็มแล้วจะทำอะไรต่อไปเมื่อวันนี้คุณวิษณุเครืองามเปิดเรื่องหนึ่งซึ่งสร้างความตกตะลึงนะครับแล้วก็เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์กันนั่นคือพลเอกประวิตรมีอำนาจยุบสภาได้นะครับซึ่งก็แปลว่าพลเอกประวิตรจะเป็นคนมีอำนาจเต็มทางการเมืองโดยปริยายจากนี้ไปนะครับวันนี้มีการแถลงของคุณจตุพรพรหมพันธ์นิติธรล้ำเหลือนะครับพูดคล้ายๆกันว่าประเมินสถานการณ์แล้วยืนยันว่าพลเอกประวิตรมีอำนาจยุบสภาจริงๆและขอให้จับตามองว่าพลเอกประวิตรอาจจะใช้อำนาจในการเป็นรักษาการนายกเพื่อยุบสภาด้วยหากการเมืองของประเทศถึงทางตันนะครับคุณจตุพรบอกว่าทางออกของประเทศตอนนี้มีอย่างเดียวคือในกรณีพลเอกประยุทธ์นั้นนะครับต้องลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่งั้นเรื่องวุ่นไม่จบนะครับประกาศยืนยันชุมนุมใหญ่ ยี่สิบแปด สิงหาคมในวันอาทิตย์นี้ต่อไป
คุณประวิตรเนี่ยไม่มีโอกาสเป็นนายกในรอบแรก ต้องไปใช้รอบสองคือรอบแรกเกิดขึ้นไม่ได้แล้วต้องใช้รอบสองถูกไหมครับ ฉะนั้นคุณประวิตรก็ต้องประเมินว่าจะให้ด่านแรกเนี่ย มันไปไม่ได้แล้วมาถึงด่านตัวเองได้ไงเกิดอภินิหารทางกฎหมายคุณประยุทธ์กลับขึ้นมาได้ ก็อยู่กันแบบสามปอ แต่ในขณะเดียวกันถ้ามองว่าไปไม่ได้เลย คุณประวิตรก็ต้องตัดสินใจยุบสภา เพราะยุบสภาแล้วอะไรเกิดขึ้นยุบสภาเกิดขึ้นในขณะที่กฎหมาย ในการเลือกตั้งยังไม่ผ่าน มีเวลาแน่ๆเนี่ยไปปีหนึ่งเต็มๆ
นั่นคือการประเมินของคณะหลอมรวมซึ่งประกาศว่าจะชุมนุมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ประเมินว่าคงจะมีโอกาสที่พลเอกประวิตรจะใช้อำนาจในการยุบสภานะครับ